อ่ะ มาเริ่มกันที่แฟ้มตัวแรกกันเลย สิ่งนี้มันเรียกว่า binder ก็หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนต่างๆได้เลยนะ อย่างพวก B-Train บี ทู เอส ไม่ก็ Office Mate อะไรประมาณนี้ คือมันมีหลากหลายแบบหลากหลายสีมาก ทุกคนก็ลองไปเลือกๆดูกันได้ ส่วนราคาเอาจริงๆก็ไม่ได้แรงอะไรมาก ส่วนข้างในก็จะเป็นแบบนี้ คือเราซื้อแฟ้มตัวนี้มาใส่การ์ดของ ENHYPEN โดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะว่าเรามีการ์ดของน้องๆค่อนข้างเยอะ ก็เลยคิดว่าถ้าซื้อแฟ้มที่มันสามารถใส่ไส้แบบ refill ได้ก็คงจะดี ส่วนไส้แฟ้มก็เป็นไส้แฟ้มแบบปกติเลย ซึ่งเราใช้ของ Ultra Pro ก็ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่ง อ่ะทีนี้มาพูดถึงข้อดีกับข้อเสียกันบ้าง ข้อดีสำหรับเราก็คือมันจุได้ค่อนข้างเยอะ ก็สามารถซื้อพวกไส้แฟ้มอะไรพวกนี้มาเติมได้เรื่อยๆ ส่วนข้อเสียก็คือเอาจริงๆก็แทบไม่มีนะ ยกเว้นจะเป็นแบบความใหญ่เทอะทะของมัน แต่เราเอามาเก็บใส่ไว้ที่บ้านอยู่แล้ว ไม่ได้แบกออกไปไหน ก็เลยไม่ได้อะไร ก็จบไปแล้วกับแฟ้มตัวแรก ต่อไปก็เป็นแฟ้มของ sanrio เล่มใหญ่แบบสี่ช่อง ราคาก็จะประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ อาจจะมีแพงกว่านี้นิดหน่อย แต่คิดว่าไม่น่าจะเกิน สี่ร้อย บาท ก็ส่วนใหญ่ถ้าจะหาซื้อก็ต้องหาพวกร้านที่รับ pre เอาเนาะ มันมีหลายร้านมากก็ไปหาหาดูได้ในทวิตเลยค่ะ ไม่ก็ตามพวกแฮชแท็กตลาดนัด sanrio หรือว่า pre sanrio ตามนี้ ก็คือแฟ้มตัวนี้เนี่ยมันจะมีช่องทั้งหมด หกสิบสี่ ช่อง ใส่การ์ดได้ หกสิบสี่ ใบ ถ้าเกิดใส่แค่ด้านเดียวแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดจะใส่สองด้านก็ได้ ด้านหน้าด้านหลัง ก็แล้วแต่จะสะดวกเลย มันก็จะใส่การ์ดเพิ่มได้อีกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ช่อง อืม แล้วก็มาพูดถึงข้อดี หนึ่งเลยคือมันใส่การ์ดได้ค่อนข้างเยอะพอสมควร ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมาก แล้วที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันสามารถใส่กับการ์ดที่มันไซส์ใหญ่ๆได้ อย่างเช่นพวก mini photocard การ์ดแท่งไฟของบังทัน หรือว่าการ์ด Membership ของ ENHYPEN หรือแม้กระทั่งพวกการ์ดอัลบั้มแรกของ ที เอ็กซ์ ที T-Rex ก็ใส่ได้เหมือนกัน แต่คือมันจะใส่ได้แบบพอดีเลยนะ แบบเป๊ะๆ ก็คือใส่ซองใส่ไม่ได้ เพราะว่ามันจะแน่นเอียดเกินไป ก็แนะนำให้ใส่การ์ดแบบเพียวๆ ลงไปเลยจะดีกว่า แบบนี้เลยคือใส่ง่ายมาก แต่ถ้าใครกังวลเรื่องซองแฟ้มมันจะดูดการ์ดไหม คือจากที่เราใช้มาเนี่ย มันก็ไม่ได้ดูดนะคะ ถือว่าโอเคเลยเหมือนกัน ส่วนข้อเสียสำหรับแฟ้มตัวนี้ก็คือไม่มี ต่อไปเป็นแฟ้มของ jamstudio ทั้งสองอันนี้ก็คือเป็นของรุ่นสองหมดเลยนะคะ คือรุ่นสองมันจะเป็นแบบติดกระดุม ส่วนรุ่นแรกมันจะเป็นแบบยางยืด โอเคเรามาพูดถึงตัวเล่มใหญ่กันก่อน อันนี้คือเป็นแบบไซส์ M นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กว่าๆไปจนถึง ห้าร้อย ปลายๆ ก็ถือว่าแพงนิดนึง แต่ถ้าเทียบกับคุณภาพก็โอเคอยู่ ส่วนข้างในตรงหน้าปกก็สามารถเอารูปอะไรมาตกแต่งได้นะคะ แบบนี้เลย แล้วส่วนของไส้แฟ้มเนี่ย มันจะใส่การ์ดได้ทั้งหมด เก้าสิบหก ใบ ใส่ได้หน้าหลัง แบบนี้ ส่วนการ์ดก็จะใส่ด้านข้างเอา นี่ แบบนี้เลย ก็คือใส่ได้พอดี แต่แนะนำว่าก่อนจะใส่การ์ดเข้าไปเนี่ย ให้ใส่ซองใส ซองพลาสติกเข้าไปก่อนชั้นหนึ่ง เพื่อป้องกันการดูดการ์ดนะ เพราะว่าตัวแฟ้มของ jamstudio เนี่ยค่อนข้างดูดการ์ดมากเลยทีเดียวเชียว แต่สำหรับเราเราคิดว่าข้อดีของการที่มันดูดการ์ดไว้ก็คือ มันจะช่วยล็อกตัวการ์ดเอาไว้ไม่ให้มันขยับ แล้วฝุ่นก็ไม่เข้าด้วยทุกคน เพราะว่ามันใส่การ์ดด้านข้างถูกไหม ส่วนการ์ดก็ใส่ไปในซองใสด้านบนแบบนี้ พอเอาใส่เข้าไปปุ๊บ ฝุ่นก็ไม่เข้า ส่วนข้อเสียก็ยังหาไม่เห็นนะคะ แต่อาจเป็นตรงที่แบบแฟ้มมันจะพองๆเวลาใส่การ์ดเยอะๆ แต่ก็คงเป็นเรื่องปกติของแฟ้มแบบนี้มั้ง ก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก ส่วนเล่มนี้เป็นเล่มที่เล็กลงมาอีกนิดหนึ่ง ใส่การ์ดได้ทั้งหมด สี่สิบแปด ใบ ก็เอาจริงมันไม่ได้ต่างอะไรกับตัวเล่มใหญ่มากเท่าไหร่ แค่ไซส์เล็กลงมาเฉยๆ เอาเปรียบเทียบ ส่วนราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงสี่ร้อย ปลายๆค่ะ เล่มนี้มันก็จะใส่การ์ดได้น้อยหน่อย แต่เราก็ไม่ซีเรียสอีกเหมือนเคย เพราะว่าซื้อมาใส่แค่พวกการ์ดอีเวนต์ การ์ดแพงต่างๆนานาเฉยๆ ก็จบกันไปกับ jamstudio ทั้งสองเล่ม ต่อไปคือตัวนี้เป็นเล่ม Collect Book แบรนด์ของคนไทย ใส่การ์ดได้ทั้งหมด หกสิบสี่ ช่อง ราคาก็จะประมาณ สามร้อย ปลายๆ คือเอาจริงตัว Collect Book แบบนี้มันมีหลายแบรนด์ หลายยี่ห้อให้เลือกซื้อเยอะมาก ทุกคนก็ลองไปหาหาซื้อดูกันได้ แต่ส่วนตัวเราเฉยๆกับ Collect Book เล่มนี้ ซื้อเพราะมันน่ารักเฉยๆ แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แรงอะไรมาก คือซื้อมาใส่การ์ดของทีเล็กอะไรประมาณนี้ มาถึงเล่มสุดท้าย เล่มนี้เป็นของแบรนด์ทรงกลมนะคะ เป็นเล่มเล็กๆแบบนี้ จุการ์ดได้ทั้งหมด สี่สิบ ใบ แล้วก็ในส่วนของราคาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแรงพอตัว ประมาณ ห้าร้อย จนถึง หกร้อย บาท ซึ่งเราซื้อมาในราคา ห้าร้อยแปดสิบ ก็ถือว่าแพงอะเอาจริง แต่มันน่ารักก็เลยปล่อยผ่าน เนื้อไส้แฟ้มก็จะคล้ายๆกับของ jamstudio เป็นเนื้อพลาสติกเหมือนกัน ข้อดีของ Collect Book เล่มนี้ก็คือ มันเล่มเล็กแล้วก็น่ารักด้วย แล้วก็พกพาสะดวก เอาใส่กระเป๋าไปไหนมาไหนได้ แต่ข้อเสียเลยก็คือ ตัวเล่มเวลาใส่การ์ดเยอะๆอะ คือมันจะพองได้ง่ายมาก เอาจริงใส่การ์ดแค่ประมาณ สิบ กว่าใบมันก็พองแล้ว ก็เลยไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ เพราะมันใส่ได้น้อย ก็คิดว่าซื้อมาใส่การ์ดเวลาออกไปข้างนอกแบบน่ารักน่ารักกรุบๆพอ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ อืม ตามนั้น